เป็นหนักๆเอ้า <laughs> พี่น้อง นะครับมื้อนี้บ่าวจงพาเลาะเด้อนะครับพามาเฮ็ดเมนูนะครับ เมนูเปิดพิสดาร นะครับเมนู พิเศษเนาะครับเนาะ ขัวห้ำพี่น้อง <laughs> ขัวห้ำ นะครับ โอ้หอม นะครับเมนูวันนี้เป็น เป็นยังพี่น้องขัวห้ำใส่ครับ
หัวงามหัว
ปลาแดกตอนพี่น้องโอ้ยเมนูเด็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาข้าวเหนียวคุยเด้อ นะครับ ใส่ตอนพร้อมนี่ละ ถนอมอาหารพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกเลยบัดนี้ ใส่น้ำมันพร้อม หอมหอยหาย โอเค คนเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ หอมขนาด นี่นะเมนูเปิดพิสดารพี่น้องเอ้ย นะครับ เมนูปลายเดือน <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ้งนะไปเด้อผมเสียวไปเฮ็ดหยัง นะครับให้ท้ายเบิ้ง ข้าวเหนียวมาคุย เริ่มติดหม้อหอมโอ้ย กินทะลุจอเลยพี่น้องเอ้ยกินข้าวคั่วใหม่กับอัน นะครับ กินข้าวคั่วใหม่กับถึกแล้วปลาแดกหอมนุ่งนวงขนาด โอเคสุกแล้ว เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง เพลงไฟแห้งกันนะ บ่ทันการได้นี่ มามาดิ เรียบร้อย อุ้ยหอมขนาด ถวยมาแม่ตักตัก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเมนูนี่ คั่วปลาร้า ใส่รำข้าว นี่นะพี่น้อง สารอาหารบ่ต้องห่วงครับเพราะในรำมันมีเขาเรียกว่า สารต้านอนุมูลอิสระ กินแล้วเป็นยาโดปนี่นะพี่น้องเอ้ยนะครับเฮ็ดให้สุกเด้อปลาแดกอย่าเฮ็ดใส่ดิบ มาเอาถ้วยมาแม่วันนี้ ถ้วยถ้วยถ้วย มา
พอลงไปได้ยังไปรอมาตั้งสิบปีแล้วนะ
เอาข้าวมาเชิญข้าวมามากินข้าวกันทีนี้จัดปลาข้าวรอ
อยากหาข้าว มันคือฮัมมันกินไม่ได้
นี่แหละอาหารของพวกเรานั่นเขาเรียกเมนูเปิดพิสดาร มีทั้ง ข้าวนะครับ ข้าวเราก็จะได้คาร์โบไฮเดรต <laughs> ได้คาร์โบไฮเดรตได้โปรตีนจากเนื้อปลา
โอ้ my god ชาแข็ง
คุยสักพักพี่น้อง นี่ละที่ลงไปทงนี่ละคุยสักพัก อ่าโอเคครับ เดี๋ยวพอกันนะครับพี่น้องเด้ออีพี่ต่อไปนะครับ ค่อยจะรู้จักว่าผมขัวเพชรอย่างน้อยนี่เนาะ สวัสดีครับ
ทำไมกาแฟอร่อยจัง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เนาะอีพี่ต่อเนื่องนะครับเฮ็ดอยู่เนื้อกินบางยานี่เด้อ นะครับนี่เด้นะครับมาเบิ้งมาเบิ้งใกล้ๆเซเว่นมาดูใกล้ๆลูก เมนูพี่น้องเมนูเมนู มา โมมดูป่ะนี่ เบิ้งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศเซเว่นถ่ายไปทางโน้นช้าๆช้าๆช้าๆบรรยากาศพี่น้องมามาโมมโมมโมมบัดนี้โอ้ยเบิ้งดูพี่น้องไปตะแซ่บบ่พุ่นน่ะ โอ้ปลาแดกปลาเข็งตัวนี้มา มา โมมโมม หัวหันบุดุกพอพี่น้อง <laughs> ครับ บ่ได้กินนะพี่น้องเด้อนะครับมือนี้สิมา รีวิวสินค้าพี่น้อง รีวิวสินค้า ครับ เป็นที่ดักกุ้ง นะครับสร้างมานะครับจาก TikTok นะพี่น้องเด้อ ที่ดักกุ้งวิธีการใส่นะครับแกะถุงออกมาเนาะมีสิบชิ้น นะครับง่ายๆพี่น้อง วิธีการ เอาออกมาปุ๊บนะครับ ให้ขอด นะครับขอดทั้งไตก่อนนะครับมันจะมีหูอยู่นี่ ขอดไว้ตัวนี้เป็นหมองเทน้ำเทเอากุ้งออกนะพี่น้องหมองทั้งไตว่าต้องเอาแน่นปานใด มาดูวิธีการกางพี่น้องมา การกางเด้อดึงนะครับ จางๆนิดนึงเห็นป่ะครับนี่ ดึงเรียบร้อย นะครับ เนี่ย เรียบแล้วพี่น้อง สิไปใส่ได้บัดนี้ มาเซเว่นเดินตามเดินตามมา ให้ลูกไส้พี่น้องเอ้ยลูกไส้เป็นพูนเดินตามเดินตามมาเร็ว
พ่อยงอย่าพูด
ลูกไส้เป็นผู้ทายให้ ไม้มือนี้พี่น้อง ไม้มือนี้เป็นสาหน่อยเนาะ สาหน่อย นะครับบอกบอกพิกัดนะครับ ครับพี่น้องมาเด้อครับประเทศนี้เด้อนะครับเคล็ดลับเคล็ดลับวันนี้บ่ได้บอกไปง่ายๆเด้อพี่น้อง เคล็ดลับนะครับหลังจากเข้าขัวเข้าขัวเนาะ นะครับหัวเข้าขัวเรียบร้อย นะครับใส่ปลาแดกนิดนึงใส่ตอนปลาแดกตอนนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ผสมหัวอาหารปลาดุกแล้วก็สำคัญก็คือ ใส่ขี้ตมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เหตุผลที่ต้องใส่ขี้ตมเพราะว่านะครับ มันจะได้จับตัวเป็นก้อนแล้วก็เวลาเราเอาลงน้ำเด้อ นะครับมันสีบ่ละลายเด้อ สิเริ่มใส่เด้อพี่น้องเซเว่นยืนตรงเดียวเลยนะลูก มา
ฉันก็บอกว่า
วิธีการใส่
ก็บอกว่าอย่าพูด
นะครับ วิธีการใส่บ่ยากป้อนขึ้นเลยพี่น้องป้อนแล้วก็โยนลงน้ำไปรวด เด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานมืออื่นสิเป็นแนวใด หาหมองเหมาะ นี่ละหมองเหมาะ เอียงขึ้นดึกแค่ มัดใส่พร้อมพี่น้องมัดใส่หญ้าไว้ ไม่ค่อยสิบ่เหี่ยวออกไปไส นั่นเรียวแล้วพี่น้องหนึ่งหลัง มีทั้งหมดอยู่สิบหลังพี่น้อง ใครสนใจสั่งได้เด้อ นะครับ หลังละสี่สิบห้าบาท <laughs> หลังละสี่สิบห้าบาท มัดก้นครับ
ก็จะเป็นคันขา
นี่ครับนี่ดึงดึงออกนิดนึงดึงออกนิดนึงครับ
เป็นคันขานะเดี๋ยวนี้
อ่า
เหตุผลที่กล้องมันตีนก็เพราะเป็นคันขายุงกัด
ลองขยับมาตรงนี้นี่
ตัวนี้เป็นไม้
เห็นพ่อไหม
เห็น
เออหาอยู่หากินลูกเอ้ย นะครับฝึกลูกไส้พร้อม จะได้มีความอดทนนะพี่น้องเนาะ ตากล้องเด้ลูกไส้ นะครับ มาเอามุมนี้ทีนี้
ปะปะปะ
งาน เรียบร้อยแล้วสองหลังครับ มาคำครับมือนี่เลิกงานคำพี่น้อง เลิกงานคำ ขอบคุณครับพี่น้อง นะครับเรียบร้อยเด้อ นะครับใส่ไว้เรียบร้อย นะครับ
ทั่วฝัก
อยู่ประมาณหาหลังพี่น้อง ใส่ทดสอบเบิ้งหาหลัง นะครับโอ้บรรยากาศคำล่ะนะครับ ให้เซเว่นทายให้นะครับยุ่งกัดขา นะครับเลยให้เศร้าทายเนาะเลยตัดจบไป นะครับสำหรับ อี พี มือนี้กะ นะครับเป็น อี พี นะครับ ใส่ ตุ่มกุ้ง นะครับภาษาไทยเลยว่าที่ดักกุ้งบ้านเราก็ตุ่มกุ้งแล้วแบบหกช่องเนาะ เดี๋ยวมื้อเช้านะครับสิมารีวิวว่า
ก็ยังครับดูนี่
นะครับ สิได้ได้อยู่เนื้อกินไปก้อยเศร้าบ่พี่น้อง นะครับ
ก็ยังครับดูนี่ครับ
ก้อยกุ้งยามมื้อเช้าโอ้ยคักได้พี่น้อง
หมวก มันมีหมวกด้วย
ยามหนาวหนาว ครับสวัสดีครับพี่น้อง แจ้งนะเด้อประเทศนี้ นะครับสิผ้ามา ยามตุ่มกุ้ง เด้อ โอ้ยนกตัวจับตรงมงอยู่พุ่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเนาะประมาณหกโมงครึ่ง นะครับหนาวได้ครับมือนี้ นะครับวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม นะครับโอ้น้ำห่วยกำลังบกพี่น้อง ไปไปเบิ่งน้ำกันประเทศนี้ ไปดูด้วยกัน ตากล้องบ่ได้มานํพี่น้องเมื่อคืนนี้ ยามเช้าตากล้องบ่ได้มานํ เนาะเมื่อวานเนี่ยตากล้องลูกชายมาภาพบ่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะจะอยู่ปอหนึ่ง <laughs> นะครับ อีกอย่างคือยุงกัดพี่น้อง <laughs> ยุงกัดขาลูกภาพเลยบ่ค่อยชัดเนาะ นี่ไม่ยาม โอ้ หลังแรกพี่น้อง วิธีการยามบ่ได้ยากนะพี่น้องเด้อถ้าน้าว่างดีมันบ่ต้องลงน้ำก็ได้ ปาดมีหยังคือมีแต่กระปูแต่ข้าจันนั่น มันมุนหมดบ่พี่น้องด่างผมบัดนี้ <laughs> วิธีการยามบ่ยากครับเห็นบ่นี่ เอาสายแวงสีเลยก็ดึงขึ้นพี่น้อง โอ้ยเอาพอได้พี่น้องโอ้ กระปูหลายขนาด <laughs> กุ้งก็ได้อยู่ครับกุ้งได้อยู่หุ่นหุ่นเห็นบ่ โอ้ก้อยเสียบักกอก หลังแรกพี่น้องหลังแรก หลังแรกได้นี่ ได้อยู่ได้อยู่ หลังที่สองพี่น้อง หลังที่สอง โอ้สังเกตมันกระปูหลายขนาด มันจะตกน้ำเด้อโทรศัพท์เด้อ ขวนนะ อู้ หลังที่สองก็ได้อยู่พี่น้องปลาเข็งเข่าบัดนี้ หอยเซอรี่กับเข่า สองหลังแล้วพี่น้อง พูนะมึงดูกระปู นี่ยังคือบ่ไปก็สันนะนี่ ฮะ ปูก็เอาพี่น้องย่ามนี่ปูมันเด้ เบื้องหลังนี่ดูบัดนี่ นั่น โอ้พี่น้องเพิ่ง <laughs> หากี้เดือดกับเขาโอ้ได้ก้อยย่องได้ก้อยได้ก้อยรุ่นนี่ ได้ก้อยแท้ ตำใส่บักกอกโอ้ยคักดีนี่ หากี้เดือดกับไรพี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อพุ่นน่ะกุ้งนี่ในตัวยังไงเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พุ่น บ่ได้จัดสากเด้อครับเด้อบ่ได้จัดสาก <laughs> ของแท้ของแท้ เอา เบิ่งทางผีดูบัดนี่ หลังที่สี่ ว่ามันใส่ได้หาหกหลังนี่ละ เอาที่ทีเลยพี่น้อง ตอนยามนี่เขาต้องว่างว่างดีๆนะครับ ไม่ต้องลงน้ำก็ได้นะครับหาไม้สาว หาไม้เกาะดึงขึ้นเลยก็ได้ พาดตัวนี้คักพี่น้องบัดนี้ <laughs> ปลาขี้เดือดทั้งกุ้งพี่น้อง ทั้งกระปู เอา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เด้อนะครับใครสนใจ หุ่น นะครับใส่ง่ายยามง่าย ราคาถูกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ง่ายยามง่ายราคาถูก สี่สิบห้าบาทพี่น้องใครสนใจเด้อทักมาได้ บอกกับไล่หลายดอก <laughs> แต่ว่าอย่างหนึ่งบ่อยากขายไปไหนพี่น้องย่านกุ้งดับ <laughs> ใส่ผู้เดียวนี่ละ เบิ่งดูบัดนี่ หลังต่อมาพี่น้องมุมทั้งนี้ มุมหยาๆแต่เกาหมานเนี่ย วิธีการใส่พี่น้องนี่ละ นะครับ กุ้งมันสิหามักอยู่น้ำหยาน้ำหมองหกๆแน่นิดนึงเนาะ นั่น โอ้พูดนะพี่น้อง ดงเด้งดงเด้ง โอ้ย ถ้าเบิ่งตอนก้อยพี่น้องเด้อเทออกก้อยรวดนี่สะอาดขึ้นยังนี่ ไอ้บ่ถนัดกินดิบกะก้อยสุกพี่น้อง หลังสุดท้าย โอ้สิบ่ได้ลงน้ำสะปะนอหลังนั้น นะครับสำหรับอีพีนี่นะพี่น้องเนาะ โอ้ถือว่าหมานอยู่เด้ สาหน่อยๆนึงพี่น้อง นะครับพิกัดพิละทั้งนนไทย ซิตี้ ใส่ไปหาหลังพี่น้องโอ้ได้ก้อยได้ก้อยนี่หลังสุดท้ายให้เบิ่งหลังสุดท้ายก่อนยกให้เบิ่งก่อน ก่อนสิตัดจบพี่น้อง นี่ฝ่าเพจงานพูดอ่ะ บ่ได้บ่ได้หน่อยๆได้พี่น้องดูบุญเห็นบ่ แต่เฉพาะนี่เพราะว่าก้อยอิ่มให้หลังเดียวนี่ก็ได้นี่พูดอ่ะ โอ้กระปูกับเขา เนาะ สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ยามตุ้มกุ้งวิถีอีสานนะพี่น้องเนาะ นะครับยามนี่เห็นบ่ เขา นะครับ เขาใหญ่ได้นี่ตัวนี้เขาใหญ่นะครับเขาใหญ่กำลังกลมกำลังสีเหลืองพี่น้อง คุณ นะครับบักกอกก็สุกแล้วบาดนี้ นะครับ ปลาก็เริ่มขอนลงมาอยู่น้ำ แจกันแท่หน้าแน่ลงสาแน่นะครับ ขอนกันเท่ากะ นะครับใส่ตุ่มกุ้งแล้ว เนาะ ครับสำหรับ อี พี นะครับ อี พี นี้เนาะกะ ขออนุญาตนะครับเนาะ ฝาก นะครับฝาก กดไลค์ฝากกดติดตามเด้อนะครับในช่องบ่าวจงพาเลาะ นะครับให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป เนาะ นะครับ เพื่อให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ นะครับรู้ถึง นะครับ บางเรื่องกับมีสาระแน่ บางเรื่องกับเพื่อความผ่อนคลายเนาะ นะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปหายามสวนกะ นะครับเป็นวิธีการหาอยู่หากิน นะครับ สำหรับ อี พี นี้กะสวัสดีครับ ครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ยังบ่ตัดจบนะครับ <laughs> เหลืออีกหลังหนึ่งว่าใส่เบิ่งกัน อีกอีกสาหนึ่งเนาะ หากินเลาะซ้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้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  กล้องตกน้ำพี่น้อง หลังนี่คือเป็น น้ำคุ้นๆพี่น้อง วิธีการยาม นะครับคันเฮ้าว่าง นี่ครับนี่เขาจะเฮ็ดอันแดงๆไว้ถ้าจับนี่ เฮ้าสามารถเอาไม้เอานี่เกาะเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องลงน้ำก็ได้ เป็นหนักๆเอ้า <laughs> พี่น้อง มันยังละนี่ <laughs> โอ้ของแท้บัดนี้ ของแท้ของแท้ ปาด ปลาบูใหญ่พี่น้อง <laughs> ปาดมันบักลูกคุณบอกพี่น้องนี่ มันน้อยๆได้พี่น้องมึงดูนะ ปาดใหญ่ก็แขนผมอีก ห่วยมันของแท้ตัวนี้ <laughs> ปลาบูใหญ่พี่น้องปาด จับไม่เบิ้ง กัดมือซะละ ปาด โอ้ย เสียเปรียบเทียบกับมือนะพี่น้องว้าดมึงดูนะ ไงก็แขนผมอีก มันเป็นปลาเนื้อนะพี่น้องผมว่าเป็นโล่ครับตัวนี้ <laughs> ว่าอยู่ครับมันเป็นยังขึ้นน้ำคุ้นๆ ปลามากินกุ้งเนี่ยผมผมนี่เบิดเลย แสดงว่าปลาเนี่ยมันกินกุ้งพี่น้องปลาบูเพิ่นนี่ เฮ้ยเข้าไปก่อน สวยเลยพี่น้องจะได้เพจงาน หลังสุดท้ายคือหมานเถอะน้อบาดนี้ คักคักคักบาดนี้ <laughs> บ่ได้จัดสากนะพี่น้อง <laughs> ดูมันโอนต้นอยู่วันนี้ เรื่องกระปูกระเต็ม เดี๋ยวสิไปสรุปผลงานอยู่กันต่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้คัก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 บัดนี้ นี่นะครับมาสรุปผลงาน สรุปผลงานโอ้หลังแรกพี่น้อง ด่วนๆแบบด่วนๆวิธีการแกะครับแกะก้นพี่น้อง แกะก้นเทโจกแกะก้นเทโจก โอ้ต้นหมดหอยเท่ากันนะพี่น้อง หอยเสลีกับเขาตัวนี้ สั้นออกครับหลังแรกมาปันไดพี่น้อง
โอ้ได้ฮอดปู
อ้วนนะโอ้ยเบิ่งเบิ่งแม่หลังนี่ ได้ก้อยได้ก้อยเลยครับหลังเดียวนี่คือได้ก้อยเลย
อ้าวละ ได้ โอ้ยซื้อเขาได้เศร้า
โอ
ปตานี่
้ยคักคักคัก พวกน่ะ
พาดได้หลายอีหลีตัวเนี้ย นี่ล่ะ
หลังเดียวได้ก้อยหลังเดียวได้ก้อยพี่น้อง
โอ้ยกระปูก็ได้หลาย
หลังที่สามบัตรนี่
เอ้า
ของแท้พี่น้อง
<laughs> อีหยังล่ะวันนี้ ไหน ไหนอยู่อยู่นิ่งๆพ่อ
ปาด
อยู่นิ่งๆแป๊บนึง
ปิดกิโลได้ครับ ปลาบูครับปลาบูรัสเซีย ว่ายิ่งคือน้ำคุ้นๆว่ะ
มันแม่นบ่ใส่กุ้งอีหยังเนี่ย
ปลาบูเขามาหากินกุ้งอยู่แล้ว
โอ้ย
บูได้ตัวน้อยๆนะครับเป็นโล่ครับ
โอ้ยดอกนี้เข้าไป
เพราะว่าปลาเก๋าน้ำจืด
ป้าถือตัวใหญ่แท้ เป็นโลอีหลีตัวนี้ มันข้าวลูกหลานอย่าไปใกล้
หลังที่สามพี่น้อง
ป้า
ปลากระลิดปลาสลิดปลากระเดิดปลากระเดิด
ปลากระเดือดตากแห้ง
ทำช่วยกันช่วยกันทำช่วยกันเร็วๆไม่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 เพื่อนอาบน้ำแล้วไปไปไป
ไม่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 ข้าวลูกมันข้าว
สั้นดอกกันเบิดได้พี่น้อง เมื่อสั้นนี่คือกระปูกัดด่างเขาทันทีเลย
อืม มันก็ใส่ง่ายเก็บง่ายตัวละเนาะ
เพี่ยโอ้ยตัวนี้แห้งคักพี่น้อง
ไหน อ๋
องตรงเลย
อ
อย่างน้อยต้องมี เฉพาะกุ้งมีต้องมีโลครับเฉพาะกุ้ง
อย่าจับลูกอย่าจับ
กระปูอีกพี่น้องใครสนใจนะทักมา
เล่นเนี่ย
<laughs> กำลังมันเลยกระปูเช้านี่บ่ได้อันนั้นยาก บ่ได้ไปหาขุดยากพี่น้อง <laughs> คุณนะตัวกุ้ง บ่ได้ตัวน้อยนะครับกุ้ง โอ้จะบ่ใส่อันใหม่ก่อนซะบ่
เซเว่นเซเว่นลูก
มันคือปนกันนี่หมดแล้ว บ่ได้หน่อยนะครับกุ้งพุ่นนะอันนี้ก็ล้างเนี่ยคือปนอิ่มนะ
มึงดู แป๊บนึง <laughs> โคลาบเฮ้ย
มาจอง
มันมันขาวลูกมันขาวอย่าไปใกล้
ดูให้นะ
อย่าไปใกล้ลูกเอ้ย
ไปไปไปเช่นมันข่าวลูกลูกเป็นจะได้ไปโรงเรียนแล้วนี่ โอ้ยมานครับพี่น้องเด้อใครสนใจ <laughs> บอกว่าสูตรพี่น้อง ปกติเป็นความลับได้สูตร สูตรไส้นี่
อืมหลังนี่ไหมเซเว่นเซเว่นเซเว่น
ปูก็เข้าปลาก็เข้า
ไหนเบิดดิ
บูก็เข้า
กระปูได้น่ะอยู่ข้างๆเฮียน่ะ
เมืองพี่น้องกุ้งโอ้งามครับคุณนะ
ก็ว่าเห็นเนาะกระปูอยู่ตรงนี้
อืมมึงดูขุนกุ้ง นุ่มเดียวคือคนอิ่มเลย
ไว้จงกระปูยังเหลืออยู่นะตรงนี้
อืมเอาออกหน่อยลูก
อืม
ไปล้างมือลูกไปล้างมือ
มันกัดมือเด้อ
มันก็จับภาพมันไว้ตลอด
เหลืออีกสองหลังพี่น้องอุ
อ้าว้
ยแหงคักหลังนี่วัดนี่กูนะ ไอ้เซอรี่กับเขา
พี่เป็ด
บ่ได้ไปขายใช่บ่พี่น้อง ปูเด้อปูเด้อโลละเศร้า
ก็แค่จับแค่นี้เองก็มาแล้ว
<laughs> ไอ้เซอรี่กับเขา
นั่นซ่อนใส่ลูกระบอด
ของกันหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ยางนี่แหละ
หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้าย ปูนี่ก็เป็นร้อยพี่น้องท่าน
อุ้ย
เฮ้ยกุ้งหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ
อุ้ย้
ยออกเวลากุ้งพุ่นนะ
ว้ายพี่นะ โตมันย่างอยู่พี่ไหนพี่มันย่างอยู่พี่
ไปสำหรับอีพีนี้พี่น้อง โอ้หมานคักเดี๋ยวผมสีท้ายรูปไปให้เบิ่งตอนคัดแล้วเนาะ นะครับส่วนใหญ่จะติดยี่ปูกับกุ้ง
มาบ่สุย เขาบ่แต่ไหน
ปลากับเขา
กุ้งกับเขา
ไป
กุ้งกับเขา
เดี๋ยวโซ่ก่อนโซ่ก่อนนี่โอ้ยนี่ล่ะเพื่อนเนี่ยบักที่เด็ด
ปลากับเขา
บักพอได้นัดหมาย <laughs> ปลาช่อนพี่น้อง ปลาบูปลาบู
ไม่
ไม่ใช่ปลาช่อนปลาบูครับ
แม่ เอาละครับเริ่มละ พี่น้องเด้อ เดี๋ยวกันกับในสุดหน่อยเชียงเด้อบัดที่นี่ โอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อน เออแต่ผมผม แม่ครับเก่งลูกผมแม่เก่งลูกรู้เลย โอ้ยสุดคำเนี่ยผักผักผักกุ้งแปรผัดกุ้งแช่ คำใหญ่คำใหญ่รูปผักที่นี่ ใช่พี่น้องเอ้ยตำกุ้ง เอ้า ทำไมครับ อ้วนนะ โอ้ย อาบอย่างเดียวเนาะ อีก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 เด็ด งงนะ ครับแม่ก็ได้กับแม่